สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้ hog badger จะพาทุกคนไปชมรังหมูป่ากัน เพราะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น หมูป่าสามารถอาศัยได้ในป่าหลากหลายสภาพแวดล้อม แต่มักชอบอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะทุกคน เพราะมันชอบนอนปลักโคลนในช่วงที่อากาศร้อน อาหารก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ หัวและเหง้าของพืชรวมไปถึงผลไม้สุกต่างๆ และที่สำคัญมันชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง 10-20 ตัวเลยทีเดียว และช่วงที่ฝนตกหนักๆ หรือช่วงฤดูฝนที่ภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนตกหนักมาก บางครั้งก็ทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว ช่วงนี้นี่เองหมูป่าจะทำซุ้มหรือรังของมันโดยการกัดใบไม้ กิ่งไม้หรือหญ้า หลังจากกัดได้เป็นกองขนาดใหญ่แล้ว หมูป่าจะเอาจมูกดันลงไป และอาศัยอยู่ในด้านล่างของซุ้มนั้นนะทุกคน ลักษณะซุ้มของหมูป่าแบบนี้ทำให้หมูป่านอนโดยที่ไม่เปียกฝนเลยนะทุกคน และหากช่วงเป็นเวลาที่หมูป่าคลอดลูก หมูป่าจะทำซุ้มที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเอาลูกไว้ใต้ซุ้มได้ด้วยนั่นเองนะทุกคน นี่ก็เป็นลักษณะซุ้มหรือรังของหมูป่าใหม่ๆที่เราได้เอามาฝากทุกคนนะ ส่วนรังของหมูดินที่จะพาทุกคนไปชมแตกต่างกับหมูป่าโดยสิ้นเชิงนะทุกคน อาหารของหมูดินหรือหมูหริ่งก็คือไส้เดือนรากพืชแมลงและผลไม้สุกต่างๆ มันออกหากินในเวลากลางคืน หากินตัวเดียวไม่รวมฝูง และที่สำคัญมันดุร้ายมากนะทุกคน ส่วนรังของหมูดินนั้น หมูดินจะขุดรูลงไปใต้ดิน และขดตัวอยู่ในโพรงที่มันขุดไว้ เนื่องจากหมูดินมีลักษณะอ้วนมีเล็บเท้าหน้ายาว จึงทำให้มันขุดหาอาหารและขุดรูได้ง่าย ลักษณะรูหรือโพรงของหมูดินหรือหมูหริ่งจะมีทางออกหลายทาง และมันมักคลอดลูกและจำศีลในฤดูร้อนอยู่ในโพรงของมัน นี่ก็เป็นลักษณะคร่าวๆของรังหมูป่าและรังหมูดินที่เราได้นำมาให้ทุกคนได้รับชมกัน หากใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Hog Badger ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงสนับสนุนในการทำคลิปใหม่ๆกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย